ค่ะเพราะว่าไม่ได้อยู่แบบ
สวัสดีค่ะพบกับแม่ดากกอกนะคะ
ที่ไปปตส
มาดูลุงพล
ยังไม่ได้ประกาศ
ใช่ค่ะพี่ผู้ใหญ่
สัมภาษณ์ค่ะ
อืมค่ะ
บ่คุณ
มันจะมีอยู่ห้าเขตมันที่เขาประกาศ
ใช่ค่ะ
คุณหมอกับประสานของพี่ไงเนาะ
จ้า
เอาไว้เอา
ก็ช่วง
เป็นทั่วไปหาอยู่เมื่อเช้า
โอ้โหอันมาตูดนี่บอก
มีเออมีมีเป็นเพอแล้ว
พ่อผู้ใหญ่ก็ดูก็ดูอยู่ว่าเขาก็ส่งมาให้ว่าเขตไหนบ้างที่แบบอันนั้นนะแต่เขตที่ลุงพลกับ
ใช้สีแดง
ไปแล้วไม่ใช่พื้นสีแดงก็เลยบอกธรรมดา
ถ้าพื้นที่สีแดงปทสไม่อนุญาตให้เข้าพื้นที่หรอก
จ้า แล้วกับคนที่จะมาร่วมงานเราก็เหมือนกันแบบ
ก็จะมีอยู่ อีกเขตหนึ่งใช่ไหมเขตทองหล่อใช่ไหม
ที่พื้นที่เสี่ยงก็ไม่ให้มา
ที่ที่เป็นข่าวนะที่เป็นข่าว
ถ้ามาถึงก็จะกักตัวก็ทำ
ที่เป็นข่าวว่ามีผู้ติดเชื้อ
มากักตัวเนาะเขาจะอยากมา
มากักตัวแล้วงานแล้ว
แล้วก็ต้องดูข่าว
จ้า
ลุงพลเพิ่งกลับจากกรุงเทพเมื่อเช้านี้
ถ้าดูข่าวโควิดต้องดูที่ไหนครับ
กับพ่อมาต่อยนะคะ
จะทำคลิปแบบบอก
ถ้าดูโควิดดูที่ไหนครับ
อยากจะมา
เออ
สคบ
แมนแมนเพราะว่าเขาเขาลงประกาศที่ได้แหละ
ใช่ปะ
มีในเฟซในเฟซอะไร
อยู่ในประกาศเฟซของสคบใช่ไหม
ใช่กับ
มีอยู่จ้ะ
เขาเคยส่งมาในทางไลน์ก็มีอยู่
ต้องเฟซน้ำมันก็หลายอยู่
เขาก็ส่งมาอยู่อ่าพี่ผู้ใหญ่ก็มีค่ะไอ้พื้นที่แดงอะนะมันจะเป็นเขตไหนเขตไหนก็มี
เขาแจ้งทุกวันอยู่แล้ว
แจ้งค่ะแจ้ง
ไลน์ก็ได้
แจ้งค่ะแจ้ง
เขากันเนาะ
แจ้งค่ะ
เดี๋ยวแม่ผู้ใหญ่มารายงานทุกทุกสถานการณ์
จ้าแล้วเราแล้วเราก็จะลงทะเบียนกันด้วยเดี๋ยวพี่ผู้ใหญ่จะเอาหนังสือมาให้ยูทูบเบอร์ลงทะเบียนไว้
ครับผม
จ้ะ
ไปลงกินลงกัน
เขาจะลงนี่
ลุง เมื่อแรงสิไปงานบุญอยู่บ่
คุณไป
เขาไม่ได้มาหาบ่จ้ะ
ขอประซักบ่
เอาจ้า
ไปครับ
มาหาประจำ
เพิ่นบอกแต่หึงนั่นแหละแต่ว่า
เด็ก
ยังยานมาประทัน
แล้วแล้วก็สาพัฒน์ก็บอกว่าถ้ายูทูบเบอร์ท่านไหนอยากจะร่วมก็ไปได้ค่ะ ถ้าอยากจะถ่ายก็ได้ค่ะ
เพิ่นบ่บอกหรอกครับเพิ่นแจกฮอดซอง
บ่จ้า
เป็นไหนซองเรียบร้อยแล้วได้คนทุกคนเราบังเศร้าเนี่ย
ได้เลยบอก
ได้ครับได้
ลุงพลน่ะ
เรียบร้อยแล้วครับ
ใครที่อยู่ได้น่าจะได้ทุกคน
จ้าถวาย
ก็ร่วมด้วยช่วยกัน
เมื่อแรงนี่ก็จะมีมรหกมรสมพบงานหมอลำซิ่งจวดๆค่ะ
อันนี้ว่านั่นแหละอันวงอันนี้ว่านึกว่าจิมานี่
ป่าว่านป่าว่านนะ
เพราะว่าเขาวงเล็บเพราะว่าเขาวงเล็บบ้านลุงพลนึกว่าเขาจิมาลงที่แท้
วงเล็บบ้านลุงพลบอกก็แม่นอยู่ด้วยบ้านลุงพลก็บ้าน
บ้านกกอก
ก็บ้านลุงพลเหมื
บ้านกกอกวงเล็บบ้านลุงพลก็เลยงงกัน
อาจจะเชิญคุณลุงขึ้นไปร้องก็ได้นะคะสัก
ถึงไหนแล้ว
เพลง
ถึงไหนเลย
ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนผิด
คุณยายมุ่นว่าแล้วนะคุณยายมุ่นนี่เนาะ
เอ้านักร้องท่อนเดียวเนาะ
สั่งว่า
เราถูกใจ
แน่นว่า
เอาไปลูกอมหนึ่งก้อน
แจกลูกอมเลยเหรอคะ
ดูดูดู
ไหนไหนไหน
ดูล้วงกระเป๋า ร้องเพลงถูกใจ
ขาดแล้ว
น้อยซูมที่
โอ้ยกระเป๋า
โอ้ยมีอยู่
แปดบาท
แปดบาท
เอาเอา
แปดบาท
โอ้ถ้าลองท่อนเดียว
เนี่ยแปดบาทก็เอา
ร้อนร้อนร้อน
ฉันลองตัวเพลงนี่จะได้เป็นร้อยสองร้อยมาได้น่ะ
โอ้ยเสียดายจำมาทำนี่
ท่อนละแปดบาท
ตอนเย็นนี่เตรียมรางวัลให้ลุงพลด้วยนี่ยูทูบเบอร์นี่ถ้าลุงพลขึ้นไปร้องนี่
เหรียญหลาย
เวทีเขาใหญ่ด้วยแหละหนู
ใหญ่
ใหญ่ใหญ่เวทีใหญ่
แต่แต่พื้นที่เพิ่นไม่พอ
พื้นที่แคบ
เฉพาะพื้นที่
อยู่ในวัดนะบ่
บ่อยู่ในบ้าน
บ้านของไอ้เขาเองค่ะ
อยู่อยู่อยู่ช่วงไหนผมมา
ในซอยไงหน้าบ้าน
เข้าไปในซอย
ผู้ใหญ่
อ๋อ
ใช่น้อยๆห้าไปนะ
จ้า
อ๋อเห็นรถจอดเยอะอยู่เมื่อเช้า
น่าจะตรงที่เขาถมที่
เราก็เอาเราก็เอาเพลงของเราไปร้องเราก็จวดจวดได้เนาะถ่ายได้เพลงของเรา
เริ่มงานจะกลุ่ม
จ้าจ้า
ฮะ
เริ่มงานจะกลุ่ม
หนึ่งทุ่มเนาะแม่ผู้ใหญ่
หนึ่งทุ่มถึงตีหนึ่ง
นี่ถามนุ่ง
มีแหงยาววะ
ค่อยไปสืบมา
เออหนึ่งทุ่ม
ตีหนึ่งใน
นี่แหละ
ในเพจของวง
ยาวๆแล้วค่ะไปยาวๆน้ำกันลง
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เลย
โอ้มิซูคันนี่ไหมงามแต่ว่า
ยาวยาว
มิซูคันนี้งามงาม
มาแล้วมิซูมิซูมา
มิซูคันนี้งามแต่ว่า
มิซูแล้วมิซูวิ่งรถกลับ
แจ้ง
มิซูบวน
ซูมหน่อยซูมหน่อย
ซูมแล้วซูมแล้ว
มาแล้วนะคะ
อย่าบังกันเด้อโอ้ยโอ้ยอย่าบัง
มารยาทงาม
ช่องนี้เขาบอกว่าเขาไม่ได้ปิดผม แต่ตัวเขาต้องตัว
ดีทุกครั้ง
ได้อันนั้นนะ
มารยาทงามเด้
นิดนึงนะครับ
ไม่เขาจะบอกว่าผมกลัวเขาบอกว่า
ก็ถ่ายไปเรื่อยๆ
เขาไม่ต้องกลัวไปส่องกันเลย
อืมงั้นดีดอก
เข้าไปเลยไปส่องมันทำอะไรครับ เข้าไปเลยไม่ต้องไปกลัวเขาหรอก เขาไม่กล้าแจ้งจับหรอกนะ
ไปสวัสดีรถเนาะ
แล้วก็สวัสดีค่ะเนาะ
ย่าหนิง
ป้าดาครับ
สวัสดีจ้า
ไปดูเลยว่าเขามาเขามาถ่ายอะไรนะเดี๋ยวไปถ่ายเลยไปถ่ายเลยนะไป
เดี๋ยวท่านพูดปุ้งมันละ
ไปดูค่ะ
ซูมแล้วซูมเอาผมซูมได้
ไม่ต้องซูมเข้าไปใกล้ๆเลยเห็นใบหน้าไปเลยกลัวอะไร ไปถ่ายเลยมามาถ่ายทำอะไรอยู่ครับ
นี่ก็มีรถ คันนี้มา
เจ้าเลยจะไปหดทันน่ะ
นี่ก็คือ ก็จะมีนักข่าวมาถ่าย อยู่แถวนี้นะคะ เราก็มาถึง ลานพระนะคะ ก็จะมีช่องสามสิบสี่นะคะนะคะ ว่า เขาก็มาถ่ายอยู่หน้าแม่โสระพีนี่แหละค่ะ ได้กี่นาทีแล้วของค่อยนะ
มืดป่านนี้ค่อยไม่เห็น เขาก็ดูเราก็ดีแล้วว่ะ
นี่นะคะ เราก็จะมาถ่ายอยู่หน้าแม่โสระพีนะคะ
ผู้ใหญ่จะทำอะไรครับ
ป้าจะเอาไปไหนคะ
ไปทำบุญ
อ๋อ
มาไหว้
มาดูพระนะคะ ดูแม่ผู้ใหญ่ จุดธูป แม่โสระพีนะคะ
จ้าสบายดี กำลังลุ่ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ